รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวีดัสสวัสดีสีไม่ถลอกถอกหมดควยก็กลับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับเด็กขุนวัวอันนี้ก็เป็นแม่ลูกที่ผมเอามานะก็ตัวนี้ ลูกเขาเสียออฟพันเมียเขาเอาไปแล้วสอยผมไปกินแล้วเหลือแต่ตัวแม่นะครับตัวแม่เนี่ยผมกำลังล้วงเช็คมดลูกอยู่เพราะว่า
มาแล้วยัง
เวลาลูกค้าเอาไปแล้วก็ใครที่ซื้อต่อไปจะได้มั่นใจว่ามดลูกยังใช้งานได้อีกหลายตัว ผมให้หมอเขามาให้หมอที่ผสมล้วงดูก่อนครับล้วงดูมดลูกดูอะไรก่อนนี่คือลูกเขาสวยมากนะครับดูลูกเขา
จับไปก่อนจับไปก่อนจับไปก่อน
มดลูกปกติครับ
มดลูกปกตินะพี่เนาะ
ครับผม
ได้ลูกอีกประมาณสักกี่ตัวพี่
อย่างน้อยๆก็ประมาณ3 ตัว
อย่างน้อยๆก็3เลยพี่เนาะ
ครับขึ้นกับการเลี้ยงดู
ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูด้วย
ครับ
แต่ตัวนี้ใบดีมากนะครับผมบอกเลยว่าใบเขาเป็น ยายเป็น JDH แล้วก็
แป๊บนึงแป๊บ
น่าจะยายเนาะยายหรือยายทวดวะ
ทวด
ทุ่นทวด
วัว JDH
ทวดเป็น JDH นะครับ ทวดเป็น JDH แล้วก็
ตัวพ่อ V8
ตัวพ่อ V8380
380
ตัวนี้เป็นผมว่าเขาใช้ได้นะ พันธุกรรมเขาอะ เฟรมก็อยู่ประมาณสัก100ได้ไหม155ถึงปะ
มี150ถึง155สูสีได้
ประมาณ150ถึง 155นะครับ
ประกัน น้ำหนักให้ก่อนเอา700โลได้อะ
ประกันน้ำหนักก็คือดูกันก็น่าจะ700อ่ะไม่ถึงก็เฉียดๆนะครับผมมองนะ เฟรมประมาณ700โล แต่ก็นั่นแหละตามที่พี่หมอเขาบอกไปก็ได้อยู่ครับประมาณ3ตัวนะถ้าคนที่ดูแลดีๆก็อาจจะได้ถึง4ตัวเลย
ตัวเดียวก็คุ้มแล้วซื้อไป
ก็ เดี๋ยวผม เอาวัวลงก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูวัวในคอกเพราะว่าตัวนี้ผมจะเปิดอยู่แล้วก็ผมจะทำท้องแยกเพศให้เดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นแล้วก็ผมว่าผมจะเสนอราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้นะแต่ว่าลูกเขาเนี่ยผมขายไปแล้วขายให้เพื่อนไปแล้วมันก็ลือลูกเขานะครับเขาจ่ายลูกสวย ตัวนี้นะ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าในคอกเขาเป็นยังไงนะแป๊บหนึ่งครับ ครับตอนนี้ก็เข้าคอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็ตอนนี้เป็นลูกเขานะครับลูกเขาได้3 เดือนกว่า 3-4 เดือนอะประมาณไม่ข้าม4 เดือนนะครับประมาณ4 เดือนก็4 เดือนพอดีแหละ นี่นะ ก็ประมาณนี้เลยนี้ นะผมจะเข้าไปถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับลูกเขาสวยไหม ลูกเขาผมขายแล้วนะครับลูกเขาผมขายไป200,000ลูกเขานะคือนุ่นลูกค้านุ่นเจ้าของเขากำลังใส่รถตุ้มตามตุ้มตามอยู่นุ่นขายไปแล้ว200,000แล้วก็ ตัว แม่เขาเนี่ย เปิด250,000นะ เจ้าของบอกเปิด250,000นะ ก็ตัวแม่ตัวนี้ ผมเปิดอยู่ที่ เดี๋ยวผมบอกโปรโมชั่นก่อน พี่แจ็คยืนเทียบกับท้ายวัวให้หน่อยพี่ มันสูงประมาณสัก150นะพี่เนาะ ประมาณ150 155นะครับกับตัววัวนะเป็นวัวเทาตัวนี้นะใบเขาเป็นเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าใบเขาเป็นอะไรครับเป็น JDH ดูตามใบได้เลยตัวนี้นะ นี่ลูกเขาเนื้อตัวดีมาก เป็นเทาโบ๊ทนะลูกเขาจ่ายลูกได้ดีมากนะครับ
ได้ขออนุญาตนะครับผมว่าจะ
โอเคน้องเคแวะหากันได้
ตาย ครับ
ตัวนี้
ได้
มีอะไรจะ
นั่นละเบอร์โทรไอ้ใครอยากโทรถาม
เดือนหน้าก็ใส่เสื้อให้มันเหยียบไปโหลดกันครับ
นี่ละมันต้อง
โยงมันเสมอเอาครับโยงให้ผมเสมอเอา
ตัวนี้ผมมีก็คือผมทำท้องให้นะครับ ตัวนี้เป็นวัว12 ปี 12 ปีเนี่ยผมจะทำท้องแยกเพศให้แล้วก็จับตอนท้องแยกเพศนะครับคือราคา200,000ก็คือ ทำท้องแยกเพศ พ่อไหนก็ได้ที่อยู่ในมีน้ำเชื้อนะครับน้ำประมาณ 4,000 ก็ได้ 5,000 ก็ได้เลือกมาได้เลยครับ ผมก็มี น่าจะมีสัก 3-4 ตัวนะพ่อพันธุ์นะครับพี่เนาะแยกเพศของนอกนะก็คือเลือกมาได้มีเอมม่า391มีพวก V8 ต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยเลือกมาได้ทุกตัวนะครับที่ผมบอก นี่นะ เลือกมาได้ ก็ ราคาจับเนี่ยก็คือ200,000ท้องแยกเพศ ตามที่เลือกได้เลยแล้วก็ ตรวจท้อง3 เดือนถึงรับวัวไปนะครับใครที่ชอบนะตัวนี้ก็ติดต่อมาได้ เฟรมก็มา150 155ประมาณนี้155 150ประมาณนี้แหละ เป็นวัวเฟรมน่าจะ600 โลนะพี่เนาะ600-700อ่ะประมาณ600-700 โลนะครับนะวัวตัวนี้เพราะว่าวัวมันผอมด้วยตอนนี้ น่าจะตอนท้องน่าจะมีสัก700 กว่า ตัวนี้นะครับนะว่าผมก็อัดอาหารอะไรอาหารให้ดีอยู่ ชีสเชิ้ตสวยนะครับ มดลูกก็ตอนที่ผมล้วงบนรถแล้วมดลูกดีนะครับมดลูกสวยชีสสวย น้ำนมดีนะครับดูน้ำนมครับนี่ขนาดวัวเดินหญ้ากินหญ้านะครับน้ำนมดี ตัวนี้ ปึ๊บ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 เดี๋ยวมาดูนะครับดูลูกเขาที่ผมขายไป200,000นะ นี่นะครับลูกเขาขายไปผมขายไป200,000นะไปแล้วเดินไปแล้ว ลูกเขาเป็นเทาโบสจ่ายลูกได้ดีนะ เบอร์นี้ตัวนี้เป็นเบอร์ TS นะครับ TS 47/2เป็นวัว ต้นลกต้นเหล่ามาจาก JDH นะครับตัวนี้ ก็คือพันธุกรรมนอกดีๆนี่เองใครที่ชอบเนี่ย ติดต่อเข้ามาได้นะเพราะว่าผมให้พี่หมอแจ็คเนาะก็คือตัวนี้ ยังไงก็ท้องนะพี่เนาะ
ครับ
เพราะว่าผมให้พี่หมอแจ็คแกผสมให้นะแล้วก็เลือกพ่อได้ทุกตัวนะครับตัวนี้ก็คือ จบที่200,000จับตอนท้อง3 เดือนก็คือเราจะซาวให้ลูกค้าก่อนนะพี่เนาะ ก็คือจะซาวให้ลูกค้าจะ ทำให้ทุกอย่างครับว่าเชื่อแน่นอนว่าตัวนี้ท้อง 100% แล้วก็ท้องแยกเพศก็คือผมมีหลอดก็คือผมฝังซีด้าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ฝังซีด้าฝังอะไรเห็นไหมครับ ตรงจิมิมัน จิมิจิปิเห็นไหมครับสีฟ้าเห็นปะเนี่ยครับก็คือฝังซีด้าให้เรียบร้อยแล้วเตรียมตัวเข้าคอร์สการผสมนะครับ ก็น่าจะอีกสัก3 เดือนอีกประมาณกี่เดือนพี่ถึงจะได้จับน่าจะ3 เดือนกว่าๆนะพี่เนาะ
จับยังไง
จับท้องจับย้ายบ้านเงี้ย
อ๋อประมาณ3 เดือน
3 เดือน
ไม่เกิน3 เดือน
ไม่เกิน3 เดือนนะครับได้นี่แน่นอน ได้รับวัวแน่นอนก็คือได้รับวัวท้องในราคา200,000นะครับ
ครับผมติดท้อง
ติดท้องแยกเพศแน่นอน ตัวนี้ได้วัวที่พันธุกรรมนอกแล้วก็ ท้องแยกเพศไปแล้วคือตัวนี้ ถ้าซื้อไปเนี่ยท้องแยกเพศผมก็ซื้อลูกต่อนะครับตัวนี้นะถ้าใครจะขายนะผมก็ซื้อลูกต่อซื้อแม่ไป200,000ผมรับซื้อลูกคืน160,000นะ เท่ากับเหลือแม่40,000ผมซื้อนะลูกเขา160,000ผมซื้อแน่ เพราะว่าผมเป็นคนผสมผมกล้าซื้อนะครับ ดูลูกเขาลูกเขาสวยมากนะครับ ดูผลงานเขาครับดูลูกเขาผมขายไป200,000ครับ ดูแผ่นหลังครับ เนี่ยผมขายไป200,000ครับเชื่อไหมวัวได้4 เดือนเอง เนี่ยผมขายไป ดูครับดูเนื้อตัวเขาเนี่ย ใครที่ชอบนะ ผมจะพยายามถ่ายให้ดูทุกๆมุมนะอันนี้วัวยังเป็นวัวโครงอยู่นะครับ เอามาผมก็ต้องเอามาให้
ตัวนี้3
เนื้อตัวดีๆก่อนนะครับดูแผ่นหลังเขา
ว่ายังหนุ่ม
ดูครับ
เรื่องดำเนินนี่แหละ ไปขึ้นไปสมเลยมาเรียนน้ำกันบ่อยๆเฮ็ดแปลงงาน
เนื้อตัวดีมาก เนื้อตัวก็ไม่ถึงกับดีนะครับแต่ว่าผมว่ามันส่งลูกดีนะ เพราะว่าดูดิครับลูกมันผมขายไป200,000อะ
พี่แยกเพศน้ำอยู่
คือถ้าพี่ซื้อไปเนี่ยมันเป็นวัวแยกเพศยังไงผมว่ามันไม่ขาดทุนอะแล้ววัวท้อง
ว่าไอ้บ่ทันเฮ็ดแบบ
เลือดพันธุกรรมดีๆนะครับนะไปลูกไปไปเร็วๆดูแผ่นหลังครับ ดูดิดูมันเดินครับดูมันเดินเห็นไหมครับ ดูการส่งลูกนะ เนี่ย คือคนที่จะซื้อแม่พันธุ์นะผมว่าเห็นผลงานแล้วอ่ะค่อยซื้อดีกว่าครับ
เหมือนแป้งกับ
ผลงานเขาจ่ายลูกดีเงี้ย
3 ก็มี
ค่อยซื้อไป
ซุปเปอร์เอ็ก
นี่นะ
ไอ้สม
แผ่นหลังกว้างๆนะตัวนี้ หลังกว้างเนื้อตัวดีนะครับ
ที่สมสอง เอสามหนึ่ง
ดูครับ
อ๋อ KF 2000
เห็นไหม
KF 3000 3500 ตัวจริงมันไงวะ
เย้
ตัวจริงมันใหญ่อยู่เด้เพราะว่างัวมัน 5 ปีแล้ว
ใหญ่แดง
ดูครับ
ครับแดงก็ตัวนี้วะครับ
บ่ตัวเล็กงัวเหลือง
มันจะออกเหลือง
เหลืองกว่านี้หมดสุด
ดูนะ
ซ้ำๆตัวนั้น
เหลืองกว่านั้น
ผมให้ดูรอบๆนะครับรอบๆมุมตัววัวนะครับ
ไอ้แม่เตรียมไว้โอ้โหมา
ให้ดูเล็บ ให้ดูเนื้อตัวนะครับว่าวัวตัวนี้
เลี้ยง เลี้ยงไปตามเนื้อ
พี่แจ๊คครับวัวตัวนี้น่าจะได้อีกสักกี่ตัวครับลูกมัน
ครับ ถ้าเลี้ยงดีนะครับระบบการจัดการดีก็น่าจะได้ไม่น้อยกว่า3 ตัว
คือขั้นต่ำก็น่าจะได้3เนาะพี่เนาะ
ครับจากต่ำได้ ขั้นต่ำได้3 ตัว
ใช่ อย่างสูงสุดก็น่าจะได้สัก 4-5 ตัวนะพี่เนาะ
ประมาณนี้แหละครับ
เพราะว่าผมว่า 4-5 ตัวแล้วซื้อแม่ราคา200,000ท้องแยกเพศไปผมว่าก็คุ้มอยู่นะ
มันมีหลายๆตัวอยู่แต่มีลูก10 14 15 ตัว
อ๋อ
จัดการดีนะครับ
จัดการดีได้ลูกเป็น10กว่าตัวเลยครับนะแต่ตัวนี้ยังได้อีกไกลนะครับอย่างที่ผมบอกไป
10 กว่าตัว อย่างน้อย3 ตัว
อ๋ออย่างน้อยตัวนี้คืออย่างน้อยสุดคือ3ตัวนะครับเพราะว่าล้วงมดลูกล้วงอะไรดูแล้ว
ครับมดลูกดีครับมดลูกสวยมากเลย
ตัวนี้มดลูกสวยมากเลยนะครับ นมก็ดีนะครับนะอันนี้ ลูกก็ได้4 เดือนแล้วเดี๋ยวอีก2 เดือนก็ได้หย่านมแล้ว ทีนี้
อันนี้โง่หูมัน
ลูกผสมพอเลย
ก็ประมาณนี้ครับนะใครที่ชอบตัวเนี้ยติดต่อเข้ามาที่ได้ที่เบอร์ผมเลย 0999815113 นะครับตัวนี้จบที่200,000ท้องแยกเพศจับตอน3 เดือนเลือกพ่อใส่ได้ชอบตัวไหนก็บอกเลย ตัวนี้นะ
อนุญาต
ห่วงหลวง
ของลูก
สามีละ
เลือกพ่อใส่ได้เลยนะครับทุกตัว อยากได้ตัวไหนที่มันมีอยู่ใน SG พรชัยผมสามารถใส่ให้ได้นะครับตัวนั้นก็เลือกมาได้เลยผมก็ รับประกัน3 เดือนแน่นอนท้องแล้วก็รับวัวไปนะครับมัดจำก็คือ 50,000 บาทนะครับมัดจำในตัวแม่นะครับถ้า ไม่ท้องเนี่ยก็ถ้าผมทำไม่ท้องหรือวัวมีปัญหาอะไรผมก็คืนมัดจำเต็มจำนวนนะครับแต่ถ้าท้องแล้ว ก็สามารถรับวัวได้เลย ท้อง3 เดือนสามารถรับวัวได้เลยนะครับท้องเริ่มอยู่ตัวแล้ว โอเคก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับใน EP หน้าวันนี้จากไปกับตัวน้อยนะ สวยเลยนะตัวนี้นะเธอนะ ขายไป200,000นะ
โอ้
<laughs> ก็สวัสดีครับไปพบกันใหม่ครับใน EP หน้า
ว่าไง
สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับตัวนี้